งานทั้งทีต้องได้ของติดไม้ติดมือไปเยอะๆครับ ได้ทั้งสติกเกอร์เสื้อ ได้เยอะเหมือนกันครับ มาครั้งเดียวได้คุ้มเลย นี่จะเป็นโซนของทีมงานเสี่ยเบียร์แล้วก็พี่รอนนะครับ
เอาละครับ บริเวณ drag zone นะครับ ตอนนี้เราได้ผู้ชนะ ในแต่ละคู่เรียบร้อยมาแล้วมอบรางวัลเรียบร้อยมาแล้วที่เหลือมันล้วนๆครับ แล้วก็เรามีของรางวัลที่ยังไม่ได้จับแจก นั่นก็คือ Apple Watch ครับสำหรับคนที่อยู่ในงานเท่านั้นนะครับ ก่อนที่จะมอบนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้บริหารครับ ตอนแรกจะกลับอยู่แล้ว
ชาวรัก
แม่ ได้รับรางวัล Apple Watch นะครับ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ก่อนครับ
กลับแล้วหนึ่งอัตรา
เพิ่งซื้อซิมเมื่อกี้ด้วย 0เหลือเป็นน้อยหนาแทน ได้ไหม
เฮ้ย
กราบขอบพระคุณนะครับ ผู้บริหารและผู้โชคดีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ คุณวงศกรรัตนนารีกุลนะครับ กรรมการผู้จัดการ บริษัทกู๊ดไทยรีเทรดดิ้งนะครับ ที่ขึ้นมอบรางวัลพิเศษนะครับ และตอนนี้เนี่ย ต้องขยับเข้ามาแล้ว ต้องขยับเข้ามาแล้วนะครับ
ได้ของเล่นกลับบ้านแล้ว
ก่อนที่เราจะไปมันกันต่อนะครับสนุกสนานกันต่อยาวๆกับคอนเสิร์ตในวันนี้นะครับ
โอ้ลม
ความสำเร็จของงาน GT Truck Fest ครั้งที่ 2 ในวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีการตอบรับที่ดีนะครับ
คุณนินบาป
จากพี่ๆ
ใช่คุณนินบาป
รถบรรทุกและทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้นะครับ
สวัสดีครับ
รวมถึงทุกท่านที่รับชมผ่านทางเพจ
มาวันนี้กลับเมื่อไหร่ครับ
GT Thai รวมถึง Street Dog ครับ
อยู่กับพี่ท็อปก่อน
live streaming วันนี้ ตลอดจนจบงานวันนี้สุดท้ายต้องกราบขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับ ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 เกิดขึ้นแน่นอนครับ วันนี้ นะครับ งานวันนี้เนี่ยผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ กิริยาวาจาใดไม่สุภาพต้องกราบขออภัยนะครับ เพียงเพราะให้เกิดความสนุกสนานนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลหลังจากนี้นะครับ ต้องไปพบความสนุกสนานกันต่อยิงกันยาวๆนะครับ
เอา
ใครที่จะเดินทางกลับบ้านขอเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ
ยังบอกกลับ
ไปพบกับเตรียมตัวพี่โก้มิสเตอร์แซกแมนมา ไม่ใช่นะ เอาเลยไหม ผมหันไปเห็นสคริปต์แล้วผมตกใจเลย นี่เรียงความหรือเปล่าเนี่ย ไปพบกับ ฮะ รอ ทีมงานโชคไหทองคำ
โชคไหทองคำ
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องราชบุรีทุกท่านด้วยกันแล้วกันครับ คนโสดขยับเข้ามาเด้อ เฮ้เฮ้ วันนี้อยู่กับพวกเรา คนโสดส่งเสียง
เอาละ
สวัสดีครับ
โอ้ยเพลงมันจะติดลิขสิทธิ์ผมบ่
สวัสดีครับผม
เอา เอาเสียงไม่หายเลย
ไม่มีเปรียบปรามเลือกรถมาดีน้ำแข็งโซดาและเข้าอารมณ์ขันพอเปิดประตูสวรรค์และสันสูตบันแข่งวันเมาเมาเพื่อนกินห่างงานแต่เพื่อนรู้ใจกันนานชื่ออย่าเกรงใจชื่อไอ้เกลือน้ำนี้ดีกี่สื่อสารต่อเรา ดื่มน้ำอำพันและดื่มฟังอำพอและออมลบชมดาวพอเปิดประตูร่มดาวมาเรามารุมสมใจทุกคืนอารมณ์เอ้าในรถของแอลกอฮอล์ตัวเองยังเมาไม่พอแม่เมาระนานพอเมายิ้มเรือละทางสุนทรภูที่ชูและเช้า